สวัสดีครับ ผมฮันโซครับ เจอกันอีกแล้วใน Minecraft สอนสร้างใน episode ที่ สิบเจ็ด นะครับ ใน episode นี้ ผมจะสอนวิธีการสร้าง บ้านโมเดิร์นครับผม ก็เป็นหลังแรกเลยในชีวิตที่ผมสร้างเนาะ ก็ ในรอบนี้ก็อาจจะมีแบบชั้น บางชั้นที่ผมต้องไปแวบไปดูฝั่งนู้นบ้างนะ เพราะมันสร้างเพิ่งสร้างจริงๆนะครับ ผมการันตีเลยว่าเพิ่งสร้างผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดหลักอะไรคร่าวๆเท่าไหร่นะ ก็สร้างไปเล่นๆก็มันก็กลายเป็นโมเดิร์นซะได้นะ วัตถุดิบก็ เอาไปปรับใช้กันเองนะ แต่หลักๆก็จะมีพวกอ่าพวกควอตซ์นะครับ แล้วก็พวกอ่าขนแกะเล็กน้อย แล้วก็กระจกที่เป็นสีหรือว่าอะไรก็ได้นะ ตามที่อยากจะเอาไปเปลี่ยนใช้กันเลย นะ <coughs> รูปแบบโครงบ้านก็ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าสร้าง รูปแบบโครงเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้อง เอาบันไดควอตซ์ ควอตซ์เฉยๆมันจะใส่ควอตซ์ทำไม อ๋อ มันมีซีหลังควอตซ์ เอา ควอตซ์แบบบันไดกับแบบบล็อกบล็อกเต็มนะครับ เอามา ใส่ไว้ในมือแล้วก็ วางตรงที่มันเป็น sea lantern นะครับ หรือว่า ตรงที่ผม mark ไว้ที่มันเป็น sea lantern นะ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะ จะ คือผม mark ไว้เฉยๆนะครับ วางเลยทีนี้วาง แล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ก็ใส่เป็น quartz slab quartz นี่มันบ้านะ เพราะมันไม่เต็มนะ เราเล่นเราเล่น แล้วก็ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงที่เป็นขนแกะสีดำๆนะครับ ผมก็ mark ไว้แล้วว่าต้องวางขนแกะลงไป ครับ วางให้มันยื่นออกมาด้านหน้า แบบตัวแบบ มันก็ยื่นออกมา โอเคครับผมยื่นออกมานะ วางไว้หนึ่งบล็อก นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าที่ mark ไว้ด้านในนะ ไอ้ที่ mark ไว้ด้านในก็คือเสานะครับ เสาเราจะสร้างขึ้นมา แล้วก็สร้างโผล่ขึ้นมาก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดเราปูพื้นสีขาวด้านในไปแล้วนะ มันจะต้องไปนั่งนับว่าเออมัน แต่ละเนี่ยความห่างของแต่ละเสาน่ะมันเท่าไหร่มันยุ่งยากนะครับ แต่ผมจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ ที่ mark mark ไว้ก็เอามาใช้งานแบบนี้ พอ mark อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขนแกะก็เหมือนกันครับผม วางเผื่อไว้ วางให้เท่าๆกัน แล้วก็ปูพื้นข้างใน อ๋อ ลืมบอก ไอ้สามตัวนี้มันมารบกวนการทำงานของผมนะ ไอ้แกะบอก เอ้ย มึงปล่อยกูไป ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย หมูบอก เรื่องของมัน เรื่องของมันฮะ เราอย่าไปสนใจมันเลยนะ มาทำต่อนะ แล้วก็ปูพื้นด้านใน ปูให้ครบเลย ใครจะเอาพื้นอะไรก็ได้นะ ไปหาดูใน ใน Google นะ พิมพ์คำว่า Minecraft floor pattern นะครับ ก็จะมีเยอะแยะ มีหลายลายมากอะ่ะ ก็คือไปเลือกใช้กันเอาเอง แต่ผม เน้นแบบ สะอาดสะอาดตาหน่อย ดูแบบโล่งๆ ปูให้ทั่ว เราเจอแกะอีกหนึ่งตัวบริเวณนี้ เดี๋ยวถ้ามันวิ่งมาแถวนี้ผมจะจับมันล่ามเลย อ่ะ เมื่อปูได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการวางเสาขึ้นมาอีกสองบล็อก วางขึ้นมา ขนแกะดำก็เหมือนกัน อืม แล้วก็ขั้นตอนเป็นการปิดช่วงตรงนี้ ก็ใช้ควอตซ์ วางด้านบน คลุมให้ทั่วแอเรียด้านใน <coughs> ปิดหัวเสาทุกอันเลย ใครดูไม่ทันก็ ย้อนกลับไปดู อีกรอบ เมื่อได้แบบอย่างนี้แล้ว ตรงนี้ที่มันเป็นขนแกะนะ แล้วก็วางขนแกะ ด้านหน้า ตรงนี้ แล้วก็ใช้ขนแกะ คลุมอีกทีหนึ่ง เฮ้ย จะโยกเลยนักหนาเนี่ย ตาลายเอ้ย เออ เอา เอาที่สบายใจ <coughs> ส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็ใช้ quartz stair วาง ก็จะมีช่องพอกับใส่ ประตูนะ ใส่พอดีเลย ก่อนจะขึ้น อ่า ขึ้นไปชั้นที่สอง เราก็ จัดการปูพื้นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทางขึ้นบันไดหรือว่าตกแต่งภายในเนี่ย ไป ไปปรับใช้กันเองนะ ว่าอยากจะให้ทางขึ้นบันไดอยู่ตรงไหนนะครับ บ้านเล็กๆเนี่ย ที่ไม่เกิน ไม่เกินความ ความกว้างกับความยาวเกินสิบ ไม่เกินสิบห้าบล็อกเนี่ย จะมีปัญหาส่วนใหญ่เลยก็คือเรื่องการสร้างบันไดขึ้นชั้นที่สอง เพราะว่ามันกินพื้นที่มากนะ กินอย่างน้อยประมาณสี่บล็อก แล้วพื้นที่ด้านในถ้าเราสร้างสิบห้าแล้วพื้นที่ด้านในจะไม่เกิน สี่ถึงห้า บล็อก หมายความว่าเราสร้างบันไดหนึ่งขั้นเนี่ย เออไม่ใช่หนึ่งขั้นสิ ทางขึ้นบันไดอ่ะ มันต้องกินไปพื้นที่เกือบจะหมดแล้วอะครับ ไม่มีที่ให้ ไม่มีที่ให้ยังไงนะ ไม่มีที่ให้วางแล้ว อ่า อันดับต่อไปก็ เป็นการวางเสาชั้นที่สองใช่ไหม อ่า เสาข้างหน้า ตรงนี้เบี้ยวหนึ่งบล็อก อ่า ตรงนี้เบี้ยว เบี้ยวไปหนึ่งบล็อก แล้วก็วางเสาให้ตรงก่อน ตรงนี้เบี้ยวหนึ่งบล็อก อ่า แล้วก็ บริเวณด้านหน้า ก็ขนแกะ ขนแกะอย่างนี้วางอย่างนี้เลย ปึ๊บ ควอตก็ วาง วางชนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วาง วางได้แบบนี้แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ นะครับ <coughs> ขอแวบไปดูด้านหลังหน่อย ด้านหลัง หนึ่งบล็อก เว้นหนึ่งบล็อก ก็วางประตู บล็อกเว้นหนึ่งบล็อก ก็วางประตู ตรงนี้ ครับ ครับผม เอ่อ ตรงนี้ กี่บล็อกกว่า สามบล็อกหรือเปล่า สองสาม สองสามบล็อก หนึ่งสองสาม แล้วก็ วาง ผมยังงงตรงนี้ ยังงงส่วนบนๆตรงนี้อยู่ อันนี้นี่ผมบอกเลยว่า งงจริงๆ <coughs> ก็สร้างเองแม่งงงเองซะงั้น สาม หลังสามนี่เนี่ยไอ้ตรงหลังบ้านนี่แหละที่ผมงง เดี๋ยวผมขอวัด ขอวัดแบบให้ดูให้ชัวร์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำ เดี๋ยวผมจะนิ่งๆ และให้ลอกแบบกัน ตรงนี้สามแล้วก็ข้างในเข้าไปสอง แล้วก็ยื่นออกมาหนึ่ง ถูกต้องแล้ว <coughs> ประมาณนี้ อ่ะ ผม ค้างไว้ให้ดูสักประมาณห้าวิ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หมดเวลา โอเค อ่ะ ไปชุดวิดีโอกันดูไปเอง ขั้นตอนต่อไปก็ ก่อบล็อกขึ้นมาอีกสองบล็อกเหมือนเดิม ไอ้ตรงนี้เว้นไว้ ใช่ไหม เพราะเราทำเสาขึ้นข้างบน ขนแกะแล้วก็วางขึ้นมาสองบล็อก แล้วเราก็วางขวด วางขวดให้ มันลอยอยู่มองนึง นั่นแหละ แล้วมองนี่ก็อุดไว้ เออ อ่ะ ขอโทษ ขอโทษ อีสานหลุด เอิ่ม สองบล็อกตรงนี้ ตรงนี้ก็สองบล็อก ส่วนว่าข้างในก็สองบล็อก ตรงนี้ ตรงนี้ไม่รู้ทำไรแล้ว อ๋อ ปันนี้นี่เอง สองบล็อกขึ้นมา แล้วก็อ้อม ใส่ประตู ผมเป็นคนแหลงกลางนะ จริงๆผมไม่ใช่คน ผมไม่ใช่คนแหลงทองแดงอะไรเลยนี่ เออ ผม ผมแหลงจริงๆ ผม ผมเป็นคน ผมเป็นคนกรุงเทพ วางหนึ่งบล็อก ชึบ เรียบร้อย เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็ไอ้ขั้นข้างบนสุดตรงนี้ก็ล้อมรอบ ด้วย ขนแกะ ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ผมเริ่มเอาใหม่แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวงงกัน อีกรอบนะ อีกรอบนะ นี่ทำมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะ อันนี้ผมให้ดูข้างหลังอีกรอบ เมื่อกี้ผมแวะไปแวะมา อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลา โอเค ปึ๊บ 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 ปล่อยมันยื่นออกมาอีกหนึ่งบล็อกให้มันพอดีกับอันด้านล่าง อ่า ชึบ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  แล้วก็ ยาวเลยฝั่งนี้ ฟืบเขาให้ เรียบร้อยโรงเรียนจีน แล้วก็ คลุมด้านบน คุมมองด้านบนให้ทั่วเลยเด้อ อ่า อย่าให้ลูกมันออกมาลูกมันออกเลยยุงมันสีเข่า ลูกมันเข่าแล้วตอนกลางคืนยุงมันสิกัด โจยเมียปรับปุนปุตุไม่ใช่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 ขอโทษ <laughs> เหลือด้านบน เหลือด้านบนอย่างนี้ทำยังไงครับพี่หนุ่มสุพรรณ โอ้ยผมไม่ใช่คนสุพรรณนี่ผมเป็นคนสุราษฎร์นี่ ขั้นตอนต่อไปเออขั้นตอนต่อไปก็ต้องวางบล็อกโผล่มาสามบล็อก ตรงพันนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ วางยื่นออกมาสองบล็อกพันนี้ นี่ แล้วก็ไอ้ด้านบนตรงนี้นี่น้องเห็นไหมนี่เออวางไว้พันนี้นะ เออวางไว้พันนี้เหมือนเนี่ยตรงนี้ อันนี้ตรงก็วางขนแกะอีกสองบล็อก โอ้ยวางโค้ดก่อนเออวางโค้ดไว้พันนี้แล้วก็วางบล็อก นี่มันก็จะได้ประมาณแนวนี้นี่ เข้าใจไหมอูด เข้าใจไหมแกะ เออ นับวันกูยิ่งสร้าง Minecraft สอนสร้างจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะ กระจกอ่าต่อไปเป็นกระจกกระจกผม นี่เลย เห็นรูๆทั้งหลายใช่ไหมเอากระจกวาง เดี๋ยวเดี๋ยวประตูค่อยมาใส่ ไอช่องอย่างนี้ทำไงนี่ทำงี้ วาง วาง ไอเหลี่ยมมุมที่มันเป็นกระจกอะ่ะมันจะสวยมากๆเลยถ้ามันได้มุมแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นมุมแบบ เห็นแล้วมันแบบอ๋อ สาวๆเห็นแล้วแบบเอ๊ะบ้านใครเอ๊ะ ไม่มันไม่ได้กรีดบ้านนะขี้หมาอยู่หน้าบ้าน เออ ปึ๊บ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  อย่าลืมไปไลค์ Facebook ด้วยนะ รู้สึกจะสร้างมาห้าวันแล้ว คนไลค์นี่รู้สึกภาคภูมิใจกับชีวิตมากไลค์ประมาณสิบเจ็ดคน ก็ในชีวิตนี่ผมไม่ต้องการอะไรมากนะ ไม่จำเป็นต้องไปกดไลค์ให้ก็ได้นะ ผมไม่ได้ร้องเรียกร้องความเห็นใจนะจริงๆ ผมเปล่าเลย อ๋อ ตัวนี้มีเจาะ มีเจาะอันนี้นี่หว่า นี่ใส่ ควอตไว้ตรงนี้ <coughs> เป็นหน้าต่างบานเลข ข้างล่างเสร็จแล้ว เราก็ใส่ประตู ประตูใส่อะไรก็ได้ แต่ผมเห็นแล้วว่าประ ประตูนี้มัน เข้าที่สุดแล้ว เพราะประตูอื่นมันใส่แล้วมันดูขัดๆไงไม่รู้ มันก็แล้วแต่คนชอบนะ จะเอาสีอะไรจะเอา คือทุกอย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนๆหน้านี้ทุกๆคลิปอะว่า เอาไปประยุกต์ใช้กันเอง ต้นแบบไอเดียมันไม่มี ไม่มีคำว่าลิมิตของบ้าน ก็คือ ใครอยากจะเอาบ้านโมเดิร์นไปเลี้ยงหมูอ่ะ บ้านที่ผมสร้างไปเลี้ยงหมูก็ได้ สร้างปราสาทเล็กๆ เอาไปทำอะไรเหรอ อ๋อ ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก ก็เอาไปเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ สบายใจอยู่ที่บ้าน วางกระจก ก็ดีไง ก็คือแบบอยู่บ้านแบบปราสาทสร้างหลังโมเดิร์นหลังใหญ่ๆนะ สร้างไว้ให้ไก่มันอยู่ ให้วัวมันอยู่ เราก็นอนนู่นแหละ คอกเล้า คอกหมู คอกไก่นะ โอ้ มันก็ มันก็สวยไปอีกแบบนะ เออ มันก็แล้วแต่ คนจะอยู่นะ เออ เดี๋ยวกูจะสร้างผิดนะเนี่ย ทุบกระจกตรงนี้แป๊บ <coughs> หมูเพลินเสียสมาธิเลย นี่วางไว้ด้านนอกมุมตรงนี้ กระจกวาง วาง วาง ผมคนนุ่มสุพรรณมาช่วยแล้ว เนี่ยผมมาช่วยพี่สร้างบ้าน ไหนตรงไหนที่พี่ไม่ ยังติด ยังสร้างไม่ได้อยู่ ไม้น้องหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้ว ตอนนี้หมดแล้ว ว่าวยังกันนะโอ้จักบอกยังกระดอกกระเดีย อ๋อ อ๋อมองนี่มันบ่มีคอร์ดตัวนี้ โอ้สร้างผิดตัวนี้ โอ้ โอ้ไปกันใหญ่แล้วสู้ สร้างผิดบ่เป็นหยังแล้วเนาะ เนาะให้อภัยเนาะมันบ่มีหยังหรอก หรือว่า เอ่อ ใครจะเอาแนวนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับผม <coughs> เมื่อกี้ แค่คุณทุบบล็อกตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ย้ายกระจกตรงนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ย้ายทุกๆอย่างมา มันจะมีช่องอยู่อีกหนึ่งช่องก็ทุบ ทุบแล้ว แล้วก็ทำกระจกแบบนี้ <coughs> โอเคนะ พอดวิดีโอดูกันเอาเอง ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนดิ เอ่ม ไม่น่าขาดอะไรแล้วมั้งด้านหลัง เนาะ โอเค กระจกหน้าบ้านอีกหนึ่งบาน แล้วก็กระจกตรงนี้ ชึบ เหมือนกันไหมเนาะ โอเค ครับผม ก็นั่นแหละฮะน้องไบรท์ น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ข้างในก็ ไปเลือกเอาใน Minecraft episode ที่ผมเรื่องสอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์แล้วกันเนาะ แล้วก็เรื่องเจาะบันไดนี่ <coughs> ถ้าบอกว่า เออพี่ครับ ผมไม่รู้จะเจาะตรงไหน พี่ช่วยบอกผมทีว่าผมจะเจาะตรงไหนดี เอางี้น้อง นี่เจาะตรงนี้ ปักปักให้ เห็นไหม พอเจาะปุ๊บหลังคาเลย ทุย <coughs> เลือกเจาะใหม่ เจาะตรงนี้ดีกว่า เจาะตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เจาะแล้วก็วางบันไดมา เนี่ยวางบันไดแบบนี้ นี่ ประมาณนี้ แต่เป็นบันไดแบบนี้นะ เนี่ยวาง วางต่อขึ้น วางทางขึ้นไป แต่มันจะกินพื้นที่ไง อย่างที่ผมบอกว่า สมมุติถ้าผมวางบันไดงี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหม พื้นที่เข้าบ้าน ตรงนี้จะโล่งเลย แต่ตรงนี้ติดบันได เห็นไหม แต่ถ้าเราทำอันเดียว มันจะดู บ้านจะดูแปลกเลย แต่ถ้าเราทำสองอันปุ๊บ มันก็ยังดูโอเค แต่ถ้าแค่เนี้ยมันขึ้นไม่ได้ มันก็ต้องเจาะยาวๆ เห็นไหม มันเป็นการกินเนื้อที่โดยใช้เหตุมากๆเลย <coughs> กับการสร้างบันได เอาไปดีไซน์กันเอาเอง เพราะว่าบันไดมันมีเยอะมากอะทางขึ้นบ้านจะใช้บันไดแบบ ladder ในเกมแบบปีนขึ้นไปเฉยๆเลยก็ได้ ไม่มีใครไปนั่งคอมเมนต์อะไรขนาดนั้นนะ ส่วนภายนอกก็ นี่แหละ ปลูกพวกสวนพวกอะไรกรอบทำเป็นแบบใครเป็นบ้าน protect อะที่มีพื้นที่ area ถ้า area เหลือก็ เอาพวกบล็อกที่มันเป็น เนี่ยบล็อก ต้นไม้ <coughs> ใบไม้เอามาวางไว้ แล้วก็เอา bone meal ปลูกไว้ด้านใน <coughs> โอ้ย จบนี่ต้องไปกินยาสักหน่อย รู้สึกไอ นะสำหรับวันนี้ผมฮันโซแล้วก็ลูกหมูสามตัวกับแกะ เอ้ย ลูกหมูสองตัวกับแกะอีกหนึ่งตัวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็ไปติดต่อ ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ในคอมเมนต์ของ YouTube แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่อง Facebook ไว้ด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมฮันโซ ขอตัวลาผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ แบะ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 